สวัสดีครับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปลูกผักหวานแบบถูกวิธีด้วยประสบการณ์ของตัวผมเองครับ คืออันนี้คือด้านหลังนี่เป็นต้นผักหวานครับ ต้นผักหวานก็มีอยู่ 2-3 สายพันธุ์ ผักหวานนี่จะมีพันธุ์กระเทยด้วยนะครับ พันธุ์ผู้ชาย พันธุ์ผู้หญิง และเป็นพันธุ์กระเทยด้วยแปลกนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดมไปดูนะฮะว่าพันธุ์กระเทยและพันธุ์ผู้ชายนั้นเป็นยังไง พันธุ์ผู้หญิงเป็นยังไงนะครับ มันจะแตกต่างในเรื่องของใบของเขานะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีปลูกที่ลองผิดลองถูกมาก็ปลูกก็ตายบ้าง ไม่ตายบ้าง ส่วนมากก็จะตายนะฮะหลังจากนั้นก็ไม่ละความพยายาม ที่จะปลูกผักหวานเป็นพืชไม้ยืนต้นนะครับ กินชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ถ้าท่านมีอยู่ประมาณสัก50 ต้นนี่ก็รู้สึกว่าจะสร้างรายได้พอสมควร เมื่อได้เก็บผลผลิตในตรงนั้น ฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวผมเองนะครับไม่ได้วิ่งตามกระแสคือ เพื่อนเขาปลูกอย่างอื่น แต่ตัวผมเองพื้นที่ไม่เยอะนะด้านหลังบ้านพี่ไม่เยอะแต่นำผักหวานนั้นมาปลูกได้ประมาณสัก100 กว่าต้น ก็คงและคาดว่าอนาคตข้างหน้านะครับ ก็คงจะเก็บผักหวานขายนี่แหละฮะวันหนึ่งก็คงจะได้หลายร้อยบาท เพราะว่าผักหวานนั้นโลละ 250 ต่ำสุดนะฮะจนถึง 400 บาทต่อ 1 กิโล เดี๋ยวจะพาไปชมและก็แนะนำวิธีปลูกให้กับท่านทั้งหลายนะครับ ไปเลยครับ ครับเมื่อเรานำยางรถยนต์มาแล้ว เมื่อเรานำยางรถยนต์มา เราก็จะมากรีดออก ข้างหนึ่งนะครับ ข้างที่เรากรีดออกนั้นเราจะ คว่ำไว้ด้านล่างของพื้นดินที่ไม่ได้กรีดนะฮะก็นี่ก็เอาไว้ด้านบน นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปในยางรถยนต์ หลังจากใส่ดินเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเราก็นำเบี้ยผักหวานมาเพื่อจะปลูกและขุดหลุม หลังจากขุดหลุมและใส่ ฟูลาดานด้วยนะครับ เพื่อกัน สัตว์และก็พวก แมลงต่างๆที่จะมากัดรากของผักหวาน ฉะนั้นแล้วให้ท่านได้นำพูลาดานรองพื้นไว้ หลังจากนั้นก็ไปซื้อดินที่เป็นกระสอบปุ๋ยอินทรีย์นะสอบละ15 กิโล นะครับ8 สอบ100 บาท8 สอบต่อร้อยหรือว่า5 สอบต่อร้อย มาใส่นะครับ หลังจากมาใส่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเดินเดินด้วยนะฮะเดินเดินชมด้วย หลังจากใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็ จะนำผักหวานลงไปปลูก 1 ถุง ที่เป็น 15 กิโลนะครับ1ถุงจะได้เท่ากับต้นผักหวาน 5 ต้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ไม่มากไม่น้อยหรือไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ใส่ไว้แล้วก็แนะนำนิดหนึ่งว่าผักหวานนั้น เราอย่าใช้ปุ๋ยเคมีในปีแรกถึง2 ปีแรก 2 ปีแรก เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีใส่ เพราะว่าตัวผมเองนั้นได้ใช้มาแล้ว แล้วรู้สึกว่าเขาจะเดสมอเล นะครับสิ้นชีพวายชน นะเสียชีวิตในตรงนั้น ลองผิดลองถูกมาก็หลายปีนะฮะนี่เห็นไหม อันนี้เป็นผักหวานเขาเรียกว่าผักหวานตัวผู้ฮะใบจะเรียวๆฮะ ใบนี้จะเรียวแหลมนะยาวเรียวแหลมนี่ตัวผู้ ขยับมาอีกสักหน่อยฮะตอนนี้เป็นตัวเมียฮะเห็นไหม แตกต่างกันพอสมควรนะเดี๋ยวจะเด็ดให้ ดูใกล้ๆกันเลยฮะ อันนี้เป็น ตัวเมียฮะใบจะใหญ่กว่านะใบเทียบใบฮะเทียบใบ เห็นไหมฮะใบ ใหญ่กว่ากันนะใหญ่กว่ากัน ฉะนั้นแล้วอันนี้คือผักหวาน ตัวผู้จะใบเรียวยาวตัวเมียจะใบอวบและก็ใบกว้าง หลังจากนั้น ก็จะเป็น ผักหวานพันกระเทย นะฮะพันกระเทยนี่ฮะนี่เป็นพันกระเทยฮะ นี่เป็นพันกระเทย จะมีความยาว และก็กว้างสักหน่อยมันจะออกกึ่งกึ่งกับตัวเมียฮะ กึ่งกึ่งกับตัวเมียอันนี้ใบจะมนกว่า นะครับสรุปแล้วผักหวานมี3สายพันธุ์ นะฮะผมก็ได้ประสบการณ์จากเพื่อนบอกมานะฮะหลังจากนั้นนะฮะก็ เราจะทำปุ๋ยฮอร์โมนฉีด พ่น ในระยะ2ปีนะฮะห้ามใส่ปุ๋ยโดยเด็ดขาดใส่ครั้งแรกนะฮะถ้าท่านจะใส่ปุ๋ย เป็นให้แนะนำให้เป็นปุ๋ยของโคขุน นะฮะปุ๋ยคอกโคขุนเพราะว่าปุ๋ยคอกโคขุนนั้นจะมีกากน้ำตาลและก็ลำปลายข้าวและก็ มันบด ประมาณนี้มาผสมกับ มูลของโคแล้วจะไม่มีกรดเยอะถึงขนาดนั้นแต่ถ้าปุ๋ยคอกธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่ปุ๋ยที่โคขุนนี่ ตายแน่นอนครับ ไม่เหลือฮะเพราะว่าด้วยประสบการณ์นะด้วยประสบการณ์นี้ด้วยประสบการณ์ตัวผมเองครับไม่ได้เล่าต่อจากใครมานะฮะอันนี้ก็เป็นเบี้ยผักหวานที่ซื้อพันธุ์อันนี้เป็นพันธุ์สระบุรีฮะ อันนี้พันธุ์สระบุรี ใบจะยาวใหญ่และก็กว้างและก็การเจริญเติบโตก็จะเร็วกว่ากัน สำหรับ อันนี้เพิ่งจะปลูกได้2 ปีฮะ2 ปี 2 ปีจะใหญ่ฮะอันนี้พันธุ์ธรรมดานี่ฮะ4 ปีฮะ4อันนี้4ต้นเท่านี้ฮะ4 ปี อันนี้2 ปีฮะ เทียบความแตกต่าง ฉะนั้นแล้วแนะนำให้ปลูกสายพันธุ์ของสระบุรี จะโตเร็วมากประมาณ3 ปีขายได้เลยเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้ทันที อันนี้ก็ปลูกสายพันธุ์ธรรมดานะไปทำพิธีแล้วก็ เจ้าภาพให้มา5ถุง นะฮะอันนี้ก็ได้4 ปีนะประมาณ4 ปีสูงก็ประมาณ เกือบ2 เมตรฮะเกือบ2 เมตรก็มีหลากหลายสายพันธุ์อันนี้เห็นไหมฮะพันธุ์สระบุรี ผักหวาน การปลูกผักหวานนั้นเราจะให้ ล่มลำไรลำไรฮะล่มเป็นลำไรลำไร แล้วก็อย่าให้แสงแดดปีแรกอย่าให้แสงแดดเผาถ้าแสงแดดเผาโอกาสที่จะเสียชีวิตนั้นมีเยอะ ไม่งั้นเราก็นำพี่เลี้ยงฮะนี่พี่เลี้ยง เราใช้พี่เลี้ยงเนี่ยต้นตาขบเนี่ยจะดีมากๆเพราะว่าต้นตาขบนี่2 ปีนะ ปลูกก่อนที่เราจะนำผักหวานมาปลูก เราก็ใช้ต้นตาขบนี่แหละฮะ มาแล้วก็ปลูกได้2 ปีอันนี้2 ปีฮะต้นตะขบสูงยาวเลยถ้าเราไม่ใช้สแลมเราก็อาศัยต้นตะขบนี่แหละจะใหญ่ ใหญ่เร็วมาก หลังจากนั้นเราก็จะโค่น เมื่อผักหวานเราเจริญเติบโตอันนี้ได้2 ปีฮะได้2 ปีนี่ผักหวานพันธุ์สระบุรีฮะ ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่หลังบ้านผมก็ประมาณ180 ต้นโดยประมาณ180แล้วก็จะปลูกพื้นที่นะตรงโน้นอีกฮะ พื้นที่ตรงโน้นก็จะปลูกอีกครับ ประมาณปีหน้าทยอยปลูกนะทยอยปลูกไปเรื่อยๆให้เกิดคุณค่าในผืนดิน แล้วก็ให้เกิดเงินตราชั่วลูกชั่วหลาน นะอันนี้ก็2 ปีฮะ2 ปีเห็นไหมฮะ ต้นใหญ่พอสมควรฮะ2 ปี พันธุ์สระบุรีฮะพันธุ์สระบุรีแต่พันธุ์ธรรมดาก็ค่อนข้างจะ แตกต่างในเรื่องของการเจริญเติบโต นี่ก็เป็น พันธุ์ที่ปลูกปีนี้ฮะพันธุ์สระบุรีฮะพันธุ์สระบุรี อันนี้ก้าเบี้ยฮะก้าเบี้ย ก้าเบี้ยจะไม่มีพี่เลี้ยงนะฮะอันนี้ซื้อมาฮะ3 ต้น50 บาท3 ต้น50เขาจะมีต้นลำไยเป็นหลักในการ ที่นำเป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน แต่นี่ก็เป็นสายพันธุ์สระบุรีนะฮะเดี๋ยว ปีหน้านี่ไม่ต้องพูดถึงฮะปีหน้า นี่ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ ก็ เราจะใช้สแลม เพื่อบดบังแสงแดดให้ลำไรลำไร นะฮะถ้าไม่ใช้ต้นไม้เป็นพี่เลี้ยงเราก็ประมาณนี้แหละครับ ตอกไม้3 มุมทะแยงแล้วก็ ใส่สแลมนะครับอันนี้เพิ่งจะปลูกปีนี้ครับเพิ่งจะปลูกปีนี้ ก็รู้สึกให้เป็นสายพันธุ์สระบุรีจะโตเร็วมากเห็นไหมนี่2 ปีฮะเก็บ ถ้าจะเก็บก็เก็บขายได้ครับปีนี้ อันนี้ พันธุ์สระบุรีทั้งนั้นเลยนี่ครับ พันธุ์สระบุรีนี่ก็คือ ตัวอย่างนะบางช่วงบางตอนที่ ได้นำมาให้ดูในวันนี้วิธีปลูกผักหวาน2 ปีแรกห้ามใส่ปุ๋ยโดยเด็ดขาดและเราก็ทำปุ๋ยฮอร์โมนใช้เองก็ได้ครับปุ๋ยฮอร์โมน ฮอร์โมนไข่ฮะนำไข่มา1 แผงและก็ นำนมเปรี้ยว ดัชมิลมา10 ขวด10 ขวดเล็กฮะ ไข่1 แผงนม ดัชมิล10 ขวดน้ำมะพร้าวอีก10 ลูก เหล้าขาว1 ขวดใหญ่M100 2 ขวด ผงชูรสห่อละ30 5 1 ห่อ หลังจากนั้นเราก็มา ตีไข่แล้วก็เอาลงใส่ภาชนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเช้าเย็นเช้าเย็นผ่านไปได้ประมาณ 7 วันก็หยุดคน หลังจากนั้นได้ 15 วันนำมาใช้เลย อันนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ในเรื่องของฮอร์โมนไข่ ได้ผลฮะฉีดพ่นเลยประหยัดรายจ่ายอีกต่างหากนะฮะอันนี้ก็เป็นผักหวานที่ปลูกประมาณ อันนี้ 5 ปีฮะประมาณ 5 ปี นี่ก็ยอดก็แตกฉัดเอาอีกสักหน่อย ก็คงได้เก็บเกี่ยวผลผลิตในตรงนี้ นะครับ แนะนำเลยนะครับ เราไม่ต้องไปวิ่งตามกระแส นะแม้ปลูกตาม ความนึกคิดของเราเองนะครับ ถ้าเราวิ่งตามกระแสก็ค่อนข้างจะลำบากสักหน่อยนะนี่ต้นผักหวานทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะที่ ปลูกไว้ เราใช้วิถีชีวิตแบบของตัวเราเอง นี่ต้นผักหวานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจฮะที่ลองผิดลองถูกแล้วก็ประสบผลสำเร็จ เห็นไหมฮะเดี๋ยวก็นี่ก็จะ ปี ต่อไปก็จะปลูกแซมนี่ต้นหวายจะเอาออกครับ ต้นหวายจะออกร่องนี้ เราปลูกระยะห่างก็ประมาณสัก เมตร นะฮะไม่ต้องเยอะมากเมตร50ฮะเมตร50ระยะห่าง นะโดยประมาณก็สมควรแก่เวลาครับในคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านที่ได้ชมในคลิปนี้ก็คงจะได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะฮะอันนี้ต้นผักหวานนะฮะด้านหลังสูงท่วมหัวยื่นมือก็ยังไม่สุด ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย มีอะไรก็สอบถามมาในช่องทางของสื่อและก็คลิปนี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี